คือพระเขา กูเขาเขาตามสูตรเลย
สามรอบก็พอแล้ว
อืมตามหลอกแล้ว
เดินได้สามรอบก็พอ
ทำไปสูง ครับได้แล้วคุณพระคุณเจ้าที่ท่าน อยู่ก็
โอ้ยเย่
เนาะโอ้เอา
อืม นะ นะ
โอ้ย
อี
โอ้ย โอ้ย
อี
อ่า อ่า
อ่า
มาทางนี้อย่าลัดเด้อมาทางนี้หมดั
คร บ
ขึ้นทางนายหมดทุกคนจะไปลัดเออมา
ลูกหลานจะขึ้นบ้านใหม่ขอให้มีความสุขความเจริญถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้อ
สาธุครับ
สาธุ
ว่ายังไงเนาะ
อืม
มาอยู่บ้านไหมบ้านเมียนี่ เออมีความ
<laughs>
เอาไปไปทางไหนทางนี้
สุขความเจริญเด้ อ มาที่ตอนรับ
ครับเออ
เอ อ ฝากคุณเจ้าคุณสินคุณทานพวกบ้านศึกษาลูกหลานอยู่บ้านใหม่บ้านเมียนเด้
อืม อ่า
อให้ขับคุณนุ้นคุณเดียว อืมคุณยาบารมีเด้อเอาที่นี่ขนเข้าห้องขนเข้าห้องมูนี่เออเอาเอาขนไปวางไว้ในห้องน่ะเรียกกราบค่ะ
อืม อืม
อืมเอาขออยู่บ้านใหม่บ้านเมียนเด้อถ้าขับคุณนุ้นคุณเดียวที่ไปขนเข้าไป
อ่า ไป ต้องหนึ่งกัน
ขนเข้าไปบนนอนมันน่ะ อันนี้เราก็ขน เออก็ขนไปเองไปบนนอนมึง เป็นพิธีเหรอ อืม
<laughs> อ่า
นี่ไงตาผ่าที่นี่ตาก็ทุกคนนี่แหละ
หมุนมันไป มันจะเสียปูหมุนมันไปทั้งเลย อืมไปหมด คุณนั้นพอแล้ว
คนเดียวก็พอแล้ว
หมุนนะ หมุนนี่ปูดำแล้ว
ไม่มีผู้ใจเที่ยงมาไหม
จุดถูกจุดเทียน
ทำไงล่ะ
ได้ซื้อมาไว้หน้าก่อน
มีมีถูกมีเทียนจะมีไม่รู้โอ้ยยายก็มีได้ถือมาเลย
นี่เลย
โอ้ห้องน้ำ
เดี๋ยวลงไป
สามห้อง มีแต่
ได้ไหมลูกเอ้ยนั่น ไปเจ็บแล้ว
มีแต่ธูปมีแต่เทียนธูป
เทียนเทียนมีไหม เทียนก็ไม่มีนี่
เทียนบ่มี
อย่าไปวัดกวดต้องมีใจเกียบไป เนี่ยมึงก็ไม่รู้เรื่องเนาะ
เดี๋ยวไปหาเกี่ยวมาต่อถูก
นั่นดิเออเอาแก้วมา
เทียนไปไหน
แล้วในเทียนน่ะตรงไหนมันมีจังมีบ้านบ้านนานี่มีไหม นี่น่ะบ้านนาคนที่ว่ามาขึ้นบ้านให้น่ะ
แล้วใจนี่วะเมียนเทียน
เทียนมาครับ
เออมันมีเก่าไหนมันจะมี
บ่มีครับ บ่ค่อยได้จุดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพูด
เดี๋ยวนี้
ไอ้ถูกจุดจะมีไหมเออ
ผมไปร้านค้าเลยเป็นไร
ไปร้านค้า
ว่า บ่
บางนอนหลบไม่หลบ
อย่ามากกันเลยดังคุยก็แม่มาวัดก็แม่
นั่น
ไหวเนาะโอ้
เดี๋ยวถือให้
อ่ะ น้องได้
เอาเอาไม่ได้มานี่
เจ๊รู้น้อง
ดูหน่อยให้ถ่ายรูปแป๊บนึง
เดี๋ยวดูน้อง
จะถ่ายทุกอย่าง
น้องตัวโคตรเล็กอะ แล้วดูหมาอุ้ยเนาะ
อืมมานี่มา พี่อุ้มน้องหน่อย
อีจะไปทางนี้ดีกว่า
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน อุ้มมาอุ้มมา อุ้มมา มาอุ้มมาเออ
มีบ้านมีเรือนมีผาตรงมาไว้ที่ดูที่เด้อ
เนี่ย บอกเนาะว่าจะคุยไปจริงเลย
อืม บ้านไม้บ้านเวียนให้เก่งสว่างนี่เลยที่พูดยังไงได้
อืม
โอ้ย ไปหาอยู่
ร้อนเป็นไหม
เฟซพาน้องไว้นอนบอน
เดี๋ยวมาดอกเดียวอีกจะเด้อ
หมอจะดูจะดกเป็นอบตได้หรอ
เก็บทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวมัน
เอาพี่กิ๊กไอ้มันติดมัดเอาไว้มาเดี๋ยวมันจุดอะไร
กดจุดดูเลยจุด
ที่บุญอ่ะ
ไอ้เจ็บมีไหม
ไม่มีแล้ว
ไอ้เจ็บมีไหม
ไม่มีใครจะมีใครจะมีพกไฟ
มีคนดูดยาไหมนี่
อาทิตย์แปดมีไหมอันนี้
เดี๋ยวเจ้า
เอาอยู่ไหนกัน
เออน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีสบาย
อืมนี่แน่
ดีกู
โอ้ยแม่แม่
ผู้ชายกระเป๋า ผู้ชายมีไฟ
เทียนหนึ่งได้
คือที่ตาดีเนาะ
อืม
เออนี่
ร้อนเกิดจากแดดแล้ว
เออ
ลมไม่มี
ไหน
นาลีมานี่หนู
นาลีไปไหนแล้ว
มานี่มานี่อย่าไปตามปู
มานี่มามานี่มามามานี่มานี่ ยังไปเอาเยอะ
คนที่คนที่ผมก็เทียนเทียนก่อนนี่ข่อยจะ
ค่อยไปก่อนกัน โอ้ย
อืมกี่เล่น
นี่นะ
กันเนี่ยจะได้กราบพระพร้อมกัน
นะไปคัดเถอะ